โตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ namo ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ namo ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมา สัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ถึงกาลเวลา นั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิให้พากัน นั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี้ กิเลสมารสังขารมาร เมื่อมา ลบกับพระพุทธเจ้า ตอนพระพุทธเจ้า นั่งภาวนาใต้ร่มไม้โพธิ์ พอเห็นพระพุทธเจ้านั่งขัดสมาธิเท่านั้นแหละ พญามารก็ขยาดกลัว นั่งแบบนี้ไม่เคยเห็น ถ้าจะสู้ พระพุทธเจ้าไม่ได้แล้วว่างั้น เพียงพญามารมาเห็นการนั่งสมาธิขัดสมาธิพระพุทธเจ้าก็ ไม่มีทางสู้แล้ว การนั่งสมาธิ ขัดสมาธิ คือเป็นการแสดงออกซึ่งความองอาจกล้าหาญ ทางจิตใจ การนั่งภาวนานั่งขัดสมาธินั้นไม่ใช่เพียงแต่ขัดสมาธิ น้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้านั้นเป็นเพชรน้ำหนึ่งใจเดียว โดยเฉพาะวันที่พระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จิตใจของพระองค์ มั่นคง เหมือนแผ่นดิน ดูเถิดแผ่นดินไม่หวั่นไหวได้ง่ายๆใครจะทำอะไรอะไรให้แก่แผ่นดิน แผ่นดินก็ไม่ไหวหวั่นพลันพึง เรียกว่าหนักแน่น จิตใจพระพุทธเจ้าที่เข้าสมาธิภาวนา ก็มีความหนักแน่นไม่หวั่นไหว แม้ร่างกายสังขารเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดา แต่จิตใจพระองค์ก็ข้ามพ้นความแก่ไปได้ ท่านข้ามพ้นความแก่ไปได้อย่างไร คือท่านไม่มายึดถือว่า พระองค์เป็นคนแก่ ความแก่ชรามันเป็นเรื่องของ ธาตุขันธ์ ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเขาแก่ชราต่างหาก น้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้า มันไม่รู้จักแก่ เพราะใจไม่ใช่รูปร่างกายที่เราเห็น จิตใจนั้นเป็นธาตุนามธรรม ท่านให้ชื่อย่อว่าจิตใจดวงผู้รู้อยู่ จิตใจดวงผู้รู้อยู่นั้นใครจะไปทำอะไรอะไรให้ก็ย่อมไม่มีสั่นสะเทือน เพราะใจนั้นเป็น ไม่ใช่รูปไม่ใช่วัตถุ ไฟไหม้ก็ไม่ได้น้ำก็ท่วมไม่ได้ภัยอันตรายใดๆในโลก ไปทำลายจิตใจไม่ได้ จิตใจมันเหมือนกับท้องวะฟ้าอากาศ มันว่างอยู่ แต่เมื่อมีกิเลส ราคะโทสะโมหะหุ้มห่ออยู่ ใจดวงนี้มันก็ยึดอยู่ในธาตุในขันธ์ในหน้าในตาในชื่อในเสียงในเราในของของเรา จิตนี้มันยังโง่เขลาเบาปัญญาอยู่ ยังไม่ได้แยกแยะพิจารณาให้ดี ว่ามันเป็นของใคร ธาตุดินเป็นของใครถามดูก็รู้ได้ ดินเป็นของใครดินไม่ใช่ของใคร ดินภายนอกก็ไม่ใช่ของใครดินภายใน ในตัวตนคนเราก็ไม่ใช่ของใคร มันเป็นเพียงธาตุดิน ธาตุดินนั้นมันมีอาการ ข้นแข็ง ธาตุน้ำมีอาการเหลว ธาตุไฟได้แก่ความอบอุ่นความร้อน ธาตุลม ก็เหมือนลมหายใจเข้าออก สูดเอาอากาศเข้าไปเลี้ยงร่างกาย ธาตุดินน้ำไฟลมไม่ใช่ของใคร จิตคนเราหลงมายึดมาถือเอา อย่างว่าถ้า สบายกายสบายใจ จิตใจมันก็หลงอยู่ในสุขเวทนา คือได้อะไรตามใจหวัง ถูกอกถูกใจมันก็เป็นสุขเวทนา เมื่อผิดหวังไม่เป็นไปตามใจที่คิดไว้หมายไว้ มันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา ทุกขเวทนาเป็นเรื่องของจิตใจหลงทางนั้น เมื่อผู้ภาวนามาทำความเพียรเพ่งอยู่ ในโลกร่างกายแม้มันจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างเป็นธรรมดาก็อย่าไปยึดถือ เป็นเรื่องของสังขาร จะไม่ให้มันเจ็บไข้ได้ป่วยทุกข์ยากลำบากลำคาญไม่ได้ เพราะว่าสังขารทั้งหลายมีความไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายนี่เป็นทุกข์ทนอยู่อย่างนี้ไม่ได้ สังขารทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง เป็นของกลางโลกอยู่อย่างนี้ เมื่อใดกิเลสตัณหามานะทิฏฐิยังปกคลุมจิตใจอยู่ ด้วยอำนาจตัณหาเหล่านี้แหละ ก็พาให้จิตใจของคนเรามาเกิด มาหล่มหลงมัวเมาต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งที่ตัวประกอบกระทำอยู่ทุกวันเวลาก็มันไม่ใช่ของอื่นไกลที่ไหน มันก็หลงวนเวียนอยู่ในอาการอันเก่า ตากับโลก เมื่อตาเห็นโลกใจก็เกิดความดีใจเสียใจไปตามอาการที่โลกมาผ่าน หูได้ยินกับเสียงกระทบกับเสียงจิตใจก็ยินดียินร้ายไปตามเสียงที่มากระทบ กลิ่นก็เหมือนกันรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็เหมือนกันหมด จิตใจเป็นผู้หลง ธาตุแท้มันไม่ได้ได้หลง ธาตุดินน้ำไฟลมมันไม่รู้จักรู้จักหลงอะไรแหละ มันเป็นธาตุเป็นของกลางเท่านั้นแหละ จิตใจที่ภาวนาพุทโธพุทโธอยู่นี่แหละ ผู้นี้จะเป็นผู้รู้ ผู้นี้จะเป็นผู้พิจารณา ผู้นี้จะเป็นผู้ทำให้แจ้ง ผู้นี้จะได้ละได้ถอนได้ปล่อยได้วางได้เห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัย ในวัฏฏะสงสารได้ก็คือจิตใจ จิตใจผู้รู้ผู้เห็นอยู่ภายในนี่เอง จะเป็นผู้เข้าใจในธรรมปฏิบัติ จงรวบรวมจิตใจดวงนี้ให้เข้ามาตั้งภายในจิตใจของตัวเอง จิตใจนั้นท่านมีจุดอยู่ว่า ความรู้สึกนึกคิดอะไร อยู่ที่ไหนก็ให้รวมกำลังมาตั้งที่นี่ พระองค์ทรงตรัสว่าปัจจตังเวทิตโพวินโยหิ วินโยชนทั้งหลายพึงรู้แจ้งปัจจตังจำเพาะจิต ปัจจตังจำเพาะจิตก็จิตที่ภาวนาอยู่พุทโธพุทโธในจิตนั่นเอง ไม่ต้องไปหาถ้าเกิดหาว่ามันอยู่ที่ไหนที่นั่นที่นี่ก็ ไม่รู้ยุ่งเหยิงเปล่าๆเมื่อวางตัณหาความหาเสียทั้งหมด จิตใจมันก็อยู่ที่จิตนั่นแหละมันไม่ได้ไปที่ไหน มันเกิดขึ้นมามันดับไปดับไปมันก็เกิดขึ้นมาปรุงแต่งอยู่อย่างนั้น ผู้ภาวนาจงทำความเพียรเพ่งอยู่ให้รู้แจ้งด้วยปัญญา พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะทั้งหลาย พึงรู้แจ้งตามความเป็นจริง อย่าได้รู้ไปตามความหลง พระองค์ให้รู้แจ้งตามความเป็นจริงของจริงมันมีอย่างไรก็ให้ตามรู้ตามเห็นตามความเป็นจริงนั้น มีความเกิดขึ้นมาแล้วก็เจริญขึ้นเมื่อเจริญบทขีดแล้วก็ชำรุดทรุดโทรมแก่แตกดับไป คือว่าเกิดขึ้นก็ดับไปเกิดขึ้นก็ดับไปทุกภพทุกชาติอย่างนี้แหละ จงตั้งจิตเจตนาดูความเคลื่อนไหวไปมาของธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม ธาตุกรรมฐานอสุภกรรมฐาน รูปขันธ์ร่างกายของมนุษย์คนเหล่านี้ ท่านว่าเป็นก้อนอสุภะ ก้อนอสุภกรรมฐาน ยังไม่ตายมันก็แสดงความเน่าความเปื่อยขึ้นมา ในรูปขันธ์ร่างกายนี้อยู่เสมอ โรคภัยไข้เจ็บก็เกิดขึ้นได้ทุกเวลา โรคบางอย่างบางประการ เจ้าตัวไม่ต้องการมันก็เกิดขึ้นมาได้ มันเป็นไปได้ทุกอย่างทุกประการ จิตใจผู้ภาวนาจงเตรียมละอยู่เสมอ เตรียมวางอยู่เสมอจึงได้ ถ้ามายึดตามอาการเหล่านี้สบายก็ว่าเราสบาย ดีอกดีใจ ทีนี้ถ้าเกิดไม่สบายกายขึ้นมาจิตมันก็ว่าไม่สบาย แท้จริงแล้วจิตใจมันเป็นผู้ไปยึดไปถือต่างหาก จึงเกิดไม่สบายขึ้นมา ถ้าจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในใจของตัวเองไม่ไปยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนไม่ยึดไม่ถืออะไรทั้งนั้น เห็นว่าเมื่อมันเกิดขึ้นมาได้มันก็แตกไปดับไปเป็นธรรมดาของเขาอย่างนั้นเอง จิตใจให้ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง จงเห็นว่าในโลกนี้ สังขารทั้งหลายมันไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายมันเป็นทุกข์ของมันเอง สังขารทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใด จิตใจมันไปหลงเอายึดเอาถือเอาวุ่นวายไปเอง ไม่มีอะไรวุ่นวายในโลกกิเลสราคะมันวุ่นวายเอง กิเลสโทสะมันวุ่นวายเองกิเลสโมหะมันวุ่นวายเอง จิตใจของผู้ใดเข้าใจผิดคิดหลงไปตามกิเลสเหล่านี้มันก็วุ่นวายเป็นทุกข์ในโลก ไม่รู้แจ้งเห็นจริงด้วยปัญญาอันชอบ คือทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งวัตถุธาตุทั้งหลายทั้งที่มีวิญญาณครองได้แก่คนสัตว์ ทั้งที่ไม่มีวิญญาณครอง มันก็มีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั่วไป ในโลกนี้ไม่ว่าจะโยที่ไหนไปที่ไหน ก็แสดงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่เต็มโลก แต่เมื่อจิตใจผู้ปฏิบัติภาวนาไม่ตั้งมั่นลงไปได้ จึงได้เกิดความลุ่มหลงมัวเมา ยึดมั่นถือมั่น ไม่รู้จักละจักวาง ไม่รู้จักสงบระงับ เมื่อไม่รู้จักละจักวางอะไรมันเจ็บขึ้นมาก็ว่าเราเจ็บ เมื่อเจ็บขึ้นมาแล้วก็อยากจะให้มันหายไป แต่เวลามันเกิดสบายขึ้นมา ชอบใจ เวลาทุกข์ขึ้นมาไม่ชอบใจ นั่นแหละคือว่าจิตมันไม่ ไม่สงบตั้งมั่น ไม่อยู่ในจิตในใจจริงๆ คอยไปยึดไปถืออารมณ์เรื่องราวทั้งหลายแหล่ในโลก ไปยึดไปถือทำไม สิ่งใดไม่เที่ยง ไปยึดเข้าก็เป็นทุกข์ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ของใครในโลกนี้ ท่านให้รู้ไว้ ของเราตัวเราที่ไหนเป็นของเราตัวเรา บอกได้ว่าฟังที่ไหน ถ้าบอกได้ก็บอกไม่ให้มันเจ็บ เวลาเจ็บก็บอกว่าให้หาย ให้มันหาย ได้ไหม มันไม่ได้ เมื่อไม่ได้ท่านก็ให้ปล่อยวางเสีย อย่ามายึดมั่นถือมั่นว่า เป็นเราเป็นของของเรา ของทั้งหลายไม่ใช่ของใคร มันเป็นของกลางอยู่ในโลกนี้แหละ ทั้งโลกทั้งนามทั้งกายทั้งจิตทั้งเราทั้งเขาทั้งคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย มันเกิดดับอยู่ตามหน้าที่ของเขาอย่างนี้ จิตใจผู้ภาวนาไม่ควรมาลุ่มหลงมัวเมาอีกต่อไป เท่าที่ลุ่มหลงมัวเมามาแล้วตั้งแต่อดีตชาตินับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว จนมาเกิดในภพนี้ชาตินี้ภพนี้ชาตินี้ก็ให้ภาวนา ภาวนาจนรู้แจ้งรู้จริงด้วยปัญญาอันชอบ ไม่ใช่ว่าฟังธรรมแล้วไม่ภาวนา มันก็ไม่ได้ ต้องภาวนาต้องพินิจพิจารณาอยู่ทุกวันเวลา ว่าโลกนี้ไม่เที่ยงโลกภายนอกก็ไม่เที่ยงโลกภายในกายใจของคนเรามันก็ไม่เที่ยงแน่แน่นอน จะเอาความเที่ยงแท้แน่นอนในโลกนี้ไม่ได้ ผู้ปฏิบัติธรรมจงเป็นผู้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติเอาจริงเอาจังในจิตใจของตัวเอง ไม่ให้จิตใจมันอ่อนแอท้อแท้ในหัวใจ ให้เห็นแจ้งในร่างกายสังขารรูปธรรมนามธรรมนี้ กายกับใจเมื่อท่านย่อเข้ามาแล้วว่านามและรูป นามหมายถึงจิต รูปหมายถึงตัว รูปนามกายใจนี้มีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเราเลย สัพเพสังขาราอนิจจาขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลาย มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอน แล้วก็มีอยู่เต็มโลกด้วย ไม่ว่าเรื่องของคนไม่ว่าเรื่องของสัตว์ไม่ว่าเรื่องวัตถุธาตุทั้งหลาย มันแสดงอยู่ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาคือมันไม่เป็นอยู่อย่างที่เป็นอยู่อย่างเราเห็น อีกไม่กี่เวลามันก็เปลี่ยนไปแปลงไปตามหน้าที่ของเขาอย่างนั้นเอง จิตใจผู้รู้ผู้เห็นอยู่ที่ไหนในเวลานี้ ก็ให้รวมกำลังมาตั้งมั่นในจิตใจดวงนี้ให้ได้ เมื่อติดจิตใจดวงนี้ตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาลงไปได้แล้ว ไม่ว่าจะโยที่นี้โยที่ไหนก็ตาม ก็เป็นภาวนาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นั่งก็ภาวนานั่งนอนก็ภาวนานอนยืนก็ภาวนายืนเดินก็ภาวนาเดิน ทุกอิริยาบถอย่าได้ประมาทเดี๋ยวนี้คนเรามันประมาทมัวเมา ลุ่มหลงไม่นึกไม่พิจารณา เรารอวันตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกแต่ไม่รู้สึกในใจ ยังสำคัญผิดคิดว่าเราจะไม่ตายอยู่นั่นแหละ ทีนี้เมื่อเห็นผิดว่าเราจะไม่ตาย เวลามันจะตายขึ้นมานะมันเจ็บ ปวดทุกขเวทนา จนร้องไห้น้ำตาไหลมันก็ไม่หยุดเจ็บ ฉะนั้นเราให้รู้เท่าทันว่า สิ่งทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนของเรา จิตใจมาอาศัยธาตุดินน้ำไฟลมเป็นอยู่ชั่วระยะการหนึ่งเท่านั้นเอง อีกไม่นานมันก็พลัดพรากจากกันไปเป็นธรรมดาอย่างนี้ ผู้ปฏิบัติธรรมท่านจึงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา ไม่ให้จิตใจท้อถอยตั้งใจปฏิบัติอยู่ทุกขณะ คือร่างกายจะเคลื่อนไหวไปมาที่ไหนเวลาใดก็ตามมันก็เคลื่อนอยู่ในอิริยาบถทั้งสี่ ยืนเดินนั่งนอนนอนตื่นขึ้นมาก็มานั่งนั่งก็ยืนยืนก็เดินเดินก็วนไปมาอย่างนี้ อันนี้เป็นธรรมดาวัฏฏะสงสารเขาเป็นมาเขาเป็นอยู่จะเป็นในไปในข้างหน้า ส่วนจิตใจผู้ภาวนาจงกำหนดหลักอนิจจังคือความไม่เที่ยงหลักทุกขังคือความเป็นทุกข์ หลักอนัตตาสิ่งทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนของเราเลยจิตใจอย่าได้ลุ่มหลงมัวเมาไปในที่ต่างๆฉะนั้นอุบายโดยย่นย่อนี้เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน ยัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง